สวัสดีครับ ผมพี่นุกสอนรุกการตลาดออนไลน์มาแล้วนะครับกับคลิปนี้ฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่หลายๆคนประสบกันอยู่ณตอนนี้ก็คือยิงแอดไปแล้วลูกค้าไม่ยอมซื้ออ่ะเราลองมาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนั้นทำได้อย่างไรอ่ะมาดูกันเราบอกว่ายิงแอดแล้วขายยากให้ลองใช้สิ่งนี้ฮะเขาเรียกว่าเป็น Facebook Funnel นั่นเอง ทุกวันนี้นะครับยิงแอดไปแล้วลูกค้ายังไม่ซื้อ เป็นเพราะอะไรกันนะทำไมถึงยิงแอดยากขึ้นยากขึ้นทุกวันนี่ครับสาเหตุหลักๆนะฮะไปดูมาแล้วนั่นก็คือคนยิงแอดมากขึ้น ดังนั้นคู่แข่งก็มากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับแต่นอกเหนือจากสินค้านะครับก็ยังมีความน่าสนใจตัวอื่นพวกคอนเทนต์พวกข่าวต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนเบนความสนใจไปได้เยอะเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้คนใช้งานสมาธิสั้นลงมากๆเลยนะครับเราจะต้องแบบดึงความสนใจของเขาให้เร็วมากกว่าเดิมเลยนะครับเทคนิคที่เคยใช้ได้ดีเมื่อ ห้าหก ปีก่อนเนี่ยตอนนี้มันยากขึ้นแล้วนะครับอ่ะลูกค้านะครับจะต้องเห็นคุณมากพอนะถึงจะตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณได้นะครับลองเทียบกับตัวเราเองนะถ้าเป็นเราเองนะครับจะต้องเห็นแอดจะต้องเห็นโฆษณาสักกี่ครั้งล่ะถึงจะตัดสินใจซื้อสิ่งนั้นนะครับเมื่อเทียบอย่างตัวผมเองนะกว่าจะตัดสินใจซื้ออะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยนอกจากเห็นแอดครั้งแรกนะซื้อไหมยังไม่ซื้อนะครับจะต้องไปหาข้อมูลจะต้องไปดูรีวิวจะต้องไปดูอะไรอีกเยอะแยะเลยอ่ะกว่าที่จะตัดสินใจซื้อสักอย่างหนึ่ง การยิงแอดนะครับก็เช่นกันจะต้องมี funnel ครับนี่ฮะ funnel มันคืออะไรผมมีภาพมาให้ดูนะครับอันนี้ครับใครเคยเห็นลักษณะแบบนี้บ้างนี่ครับอันนี้ด้านซ้ายสุดตรงนี้นะฮะของหน้าจอเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกรวยการขายนะกรวยเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า funnel นั่นเองนะครับสิ่งแรกครับตัวบนสุดเนี่ยมันจะเป็นแบบฐานกว้างๆแล้วเราก็จะค่อยแคบลงมา แรกสุดเนี่ยมันก็คือเรื่องของ awareness นะครับ awareness เนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักสินค้าหรือว่าบริการของเรานะครับซึ่งขั้นนี้แหละสิ่งที่เราจะต้องทำนะก็คือจะต้องทำให้เขารู้สึกแบบสนใจตัวเราทำไงก็ได้ดึงดูดความสนใจเขาให้ได้นะครับหลังจากนั้นนะฮะพอรู้จักแล้วเรียบร้อยนะฮะจะต้องเข้ามาสู่ขั้นตอนของการที่ให้ให้เขารู้สึกแบบได้ตัดสินใจนะครับเริ่มพิจารณาก่อนเป็น consideration นะครับซึ่งการพิจารณาเนี่ยพอเห็นครั้งแรกเสร็จปั๊บ สิ่งที่เขาจะต้องเห็นเกี่ยวกับสินค้าหรือว่าบริการของเราอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของพวกรีวิวครับผลลัพธ์สิ่งที่คนจะได้จากตัวสินค้าหรือว่าบริการของเราอันนี้คือ step ที่สองนะ step ที่สามครับนั่นคือเรื่องของ decision ครับคือตัดสินใจแล้วล่ะว่าฉันจะซื้อสินค้านี้นะครับหลังจากที่แบบได้ข้อมูลมาเยอะมากพอแล้วสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อได้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของพวกโปรโมชั่นหรือว่าข้อเสนอที่แบบมันเร้าใจมากๆนะถ้าเป็นแบบพวกทั่วทั่วไปก็คือสินค้าทั่วไปก็คือเช่นส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหรือบางทีมีแบบหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ หนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้ใน stage นี้นะ ถ้าสมมติว่าเราไปใช้ก่อนหน้านี้เขาไม่รู้จักสินค้าของเรา จะมาหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยเขาก็รู้สึกแบบเฉยๆใช่ไหมครับ ลองเปรียบเทียบนะ ถ้าเป็นกาแฟธรรมดากับเป็นกาแฟ Starbucks เราย่อมสนใจกาแฟ Starbucks หนึ่งแถมหนึ่งเพราะเรารู้จักเขาแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเช่นกันครับ เราจะต้องให้เขารู้จักสินค้าของเราก่อนนะ หลังจากนั้นพอผ่านช่วงของการที่เป็นลูกค้ากันไปแล้วตัดสินใจซื้อไปแล้วนะฮะ มันจะเป็นช่วงของพวก repurchase นะครับ ก็คือเป็นช่วงที่มีการแบบซื้อซ้ำนะครับขั้นตอนนี้แหละ ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องมีการแบบทักทายขายซ้ำไปอีกนะครับอ่าซึ่งแต่ละขั้นตอนนี้นะครับ ผมลองยกตัวอย่างเอาแบบง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นตัว funnel ที่ผมวางเอาไว้นะ ผมมองว่านี่ฮะทำให้เป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ แนวขวางนะฮะ แนวนอนตรงนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องของเวลา ช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่แนะนำทำให้สนใจตัวเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจ็ดถึงสิบสี่เนี่ย ผมมองว่าผมจะเพิ่มข้อมูลเข้าไป ว่าให้คนได้เห็นแบบพวกรีวิวต่างๆ ผลลัพธ์ต่างๆ ที่คนได้จากสินค้าของเราว่าเป็นยังไง ให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยอยากจะได้สินค้าของเรา เฮ้ยน่าสนใจ เอ้ยมันมีผลลัพธ์ เฮ้ยมันมีรีวิวนะครับ ซึ่งระหว่างนั้นน่ะในหน้าเพจของเราก็จะมีตัวข้อมูลต่างๆ แบบนี้เอาไว้ด้วยก็จะดีมากๆเลยนะครับอย่าทำเฉพาะแค่ ad อย่างเดียวนะ เออ มันจะต้องมีสิ่งต่างๆ เหล่านี้ประกอบเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นฮะผ่านไปแล้ววันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมมองว่ามันควรจะเป็นช่วงที่อ่ะโอเค ถ้าสมมติว่าพี่สนใจนะครับ อยากจะตัดสินใจซื้อนะ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษ มีข้อเสนอที่แบบเร้าใจนะครับ อันนี้คือการเอาไว้สำหรับคนที่อ่ะเขาเห็นมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเรามีตัวโปรโมชั่นอ่ะถ้าพี่ผ่านมาถึงขนาดนี้นะ แล้วยังไม่ซื้อเอาโปรโมชั่นไปเลยนะครับ ให้มันดูแบบแรงๆนะครับ ให้เขาได้เห็นมีความรู้สึกว่าอ้าวต้องซื้อแล้วล่ะ ถ้าไม่งั้นฉันจะเสียโอกาสนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นอ่าโอเค ถ้าสมมติว่าเขาซื้อแล้ว หรือยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็คือจะเป็นวิธีการที่อาจจะมีการแบบทักทายนะครับ ซึ่งวิธีการทักทายเนี่ยอาจจะเป็นการ inbox ไปคุยก็ได้ หรือจะมีการโฆษณาให้เขาได้เห็นนะครับ keep ทำให้เขาเห็นแบบอย่างต่อเนื่อง แต่สมมติว่าถ้าหนึ่งเดือนแล้วเขายังไม่ซื้อนะครับอ่าโอเค อันนั้นก็ก็อาจจะปล่อยไปนะครับ อาจจะไปเริ่มต้นทำใหม่ก็ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่า หนึ่ง เดือนไปแล้วเขาเห็นแล้วเขายังไม่ซื้อเนี่ยก็แสดงว่าอาจจะไม่ใช่ลูกค้าของเราก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการทำตัว Facebook Funnel แบบนี้นะ ผมมองว่าสิ่งที่คุณควรจะต้องมีนะครับ skill นะก็คือเรื่องของการทำพวกแบบวิดีโอคอนเทนต์นะครับนี่ซึ่งวิดีโอคอนเทนต์เนี่ยทำไมถึงต้องทำอันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แล้วก็เรื่องของ Custom Audience ถ้าใครทำ ad Facebook มาสักพักหนึ่งนะ ก็จะรู้ถึงเรื่องของการทำกลุ่มเป้าหมายแบบกำหนดเองนะครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวพันกับเรื่องของตัววิดีโอคอนเทนต์แหละ แล้วก็เรื่องของการทำ Retarget นะครับ Retarget การที่จะโฆษณากลับไปหากลุ่มคนที่เคยดูโฆษณา เคยมีปฏิสัมพันธ์กับโฆษณาของเรามาหนึ่งรอบแล้วนะครับ อันนี้คือเรียกว่าเป็นการ Retarget นั่นเองนะครับอ่า เริ่มต้นผมจะให้เรานะฮะยิงโฆษณาครับในรูปแบบของวิดีโอให้คนรู้จักให้คนสนใจเราก่อนนะครับ เพราะว่าการที่คนเนี่ยดูวิดีโอนะครับเกิน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือคนที่สนใจแล้ว คนที่สนใจเกี่ยวกับตัว service หรือว่าบริการของเรา ลองสังเกตดูนะ ถ้าคลิปอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเราไม่สนใจนะเราเลื่อนผ่านทิ้งไปเลย แต่ถ้าเป็นคลิปที่เราสนใจนะครับ ต่อให้มันยาว สาม นาทีเราก็ดูจนจบใช่ไหมครับ ดังนั้น Facebook จึงมีข้อนี้ฮะทำให้เป็นการสกรีนคนในเบื้องต้นว่าถ้าคนที่ดูวิดีโอของเราเกิน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แบบนี้แหละคือลูกค้าในอนาคตของเราอย่างแน่นอน ซึ่งเราจะหากลุ่มเป้าหมายอย่างนี้เอาไปทำโฆษณาได้ยังไงฮะ มันมีวิธีการครับผมนี่ถ้าไม่รู้นะครับ อันนี้มีให้ดูเป็น how to นะครับนะคำตอบก็คือการใช้ตัว custom audience นั่นเองเหมือนที่ผมบอกเอาไว้นะครับ ว่า custom audience นี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เราได้เจอกับลูกค้ากลุ่มนี้นะวิธีการนะครับ อันนี้ตัดมาให้เห็นเป็นบางส่วนนะครับ ก็คือเป็นการสร้าง audience นะครับ จากคนดูวิดีโอนะครับ ถ้าคุณมีวิดีโอนะ แล้วคุณมีการแบบยิงออกไปนะครับ ยิงไปให้เยอะๆเลย เปิดกว้างๆก่อน เพื่อหาคนที่เยอะที่สุดนะครับ ให้คนเห็นเยอะๆ หลังจากนั้นก็มีการกรองออกมา ซึ่งตัวของการทำ custom audience แบบนี้ใน Facebook มันทำจากตัววิดีโอได้ นี่เราไปดูคนนะครับที่เขาอะดูวิดีโอของเราเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเราก็ไปเลือกมานะครับ วิดีโอเนี่ยอาจจะมากกว่า หนึ่ง ตัวก็ได้นะ แต่ถ้าสมมติให้ดีเนี่ยการที่ทำเป็นวิดีโอคือเราสามารถที่จะเลือกได้ครับว่าเฮ้ยคนเนี้ย ดู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเจอคนที่ชอบในรูปแบบอย่างเงี้ยที่เราต้องการจะนำเสนอสินค้าให้กับเขานะครับเราก็ตั้งไปเลยนะฮะระยะเวลาเราก็ใส่ได้นะฮะคนที่ดูมาแล้วภายในช่วงแบบกี่วันล่ะสามสิบวันล่าสุดนะครับแล้วเราก็ตั้งชื่อไปกลายเป็นกลุ่ม audience ขึ้นมานะครับเป็นกลุ่มเป้าหมายนะจากการดูวิดีโอนะครับผมแล้วถ้าจะทำโฆษณาส่งไปหาคนแต่ละช่วงเนี่ยเราจะทำได้อย่างไรนะฮะถ้าดูตามภาพที่ผมเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมฮะว่าหนึ่งถึงเจ็ดอ่าแปดถึงสิบสี่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดนะครับหรือยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดเนี่ยแต่ละช่วงเนี่ยเราจะส่งโฆษณากลับไปหาเขาได้ยังไงเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับผมการหากลุ่มเป้าหมายที่ดูโฆษณาของเราตามระยะเวลาในแต่ละขั้นนะครับอันนี้อาจจะลึกลงไปนิดหนึ่งนะครับให้เราไปจัดการนะครับตรงนี้ฮะตรง ad set นะครับ ad set ก็คือแบบกลุ่มโฆษณาของเรานั่นนะฮะอ่ามันจะมีอยู่อันนึงนะครับที่เวลาเราเลือกมาแล้วนะคือพอเราทำตัว custom audience เอาไว้นะครับเมื่อกี้นะเห็นไหมเอ่ยนี่ครับอันนี้ของผมทำเป็นคนที่ดูโฆษณา TikTok นะครับคนที่ดูเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมอยากจะได้คนที่ดูตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ นะครับผมจะทำตัวกลุ่มเป้าหมาย ที่ดูวิดีโอ TikTok เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วันมาหนึ่งอัน แล้วหลังจากนั้นครับผมทำกลุ่มเป้าหมายคนดูวิดีโอ TikTok เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบสี่ วัน นะครับ แบบนี้นะ มีสองก้อน แล้วหลังจากนั้นพอผมจะยิงโฆษณาไปหาคนที่ดูโฆษณาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ วัน ผมจะทำแบบนี้ครับ ก็คือ ตรง audience เนี่ย ผมจะมีการ include custom audience แบบ สามสิบ วัน แต่ exclude คนที่ดูวิดีโอ สิบสี่ วัน เท่านี้นะฮะ ก็จะได้เป็นตามช่วงที่ต้องการ แบบนี้นะครับอลองไปดูนะครับ อันนี้คือเป็นเทคนิคนะฮะในการหากลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการจะให้เขาดูโฆษณาตามระยะเวลาในแต่ละขั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะได้คนมาในแต่ละแบบ ตั้งแต่ช่วงแรกนะ แนะนำทำให้สนใจ หลังจากนั้นส่งรีวิว ส่งผลลัพธ์ไปให้ดู หลังจากนั้นเป็นเรื่องของโปรโมชั่นข้อเสนอที่เร้าใจ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของการแบบทักทายขายซ้ำนะครับ ขายแบบรวมๆนะครับ สังเกตว่าลูกค้าแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยมันจะเจอข้อความเจอภาพเจอสื่อที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับก็เปรียบเทียบเหมือนกับชีวิตของเรานะอ่ะโอเค รู้จักกันมาสักพักหนึ่งวิธีการจะพูดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป มันก็จะมีความแบบลึกซึ้งนะครับ การทำธุรกิจก็เหมือนกัน มันก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างนะฮะนะซึ่งช่วงท้ายๆที่เป็นช่วงแบบทักทายขายซ้ำเนี่ยบางทีคุณไม่จำเป็นนะว่าจะต้องแบบยิงแอดอย่างเดียวนะครับ จะเป็นการที่จะ inbox เข้าไปหาลูกค้าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะลูกค้าที่รู้จักเราแล้วเนี่ยย่อมจะซื้อสินค้าของเราได้ง่ายกว่าบางที เอ้ย โอเค ฉันซื้อมาแล้ว เฮ้ย มันดีอ่ะ แล้วเห็นโฆษณาเราอีกรอบหนึ่งก็มีโอกาสกลับมา หรือจะ broadcast ไปหาเขา หรือจะทักหาเขาเนี่ย โอกาสซื้อก็ย่อมมากกว่านะครับ นี่ฮะ เท่านี้ครับ เราก็จะได้วิธีการยิงแอด Facebook นะฮะ ตาม Funnel เรียบร้อยแล้วนะครับแน่ไปทำตามกันได้เลยนะครับ วิธีนี้นะ ผมมองว่าอ่ะน่าสนใจมากๆ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ อยากให้ทุกคนนะฮะ อย่าเก็บคลิปนี้เอาไว้เพียงคนเดียวนะครับ ช่วยกันแชร์ออกไปให้เยอะๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆเราหรือคนที่ทำธุรกิจเหมือนกันนะฮะ คนที่ใช้ Facebook Ad นะ ลองใช้วิธีนี้กันดูนะครับ ผมมั่นใจว่าวิธีนี้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยมีวิธีการนำเสนอสินค้าหรือว่าบริการเนี่ยไปหาลูกค้าเนี่ยได้ดีมากขึ้นเลยนะครับ ได้ผลเป็นยังไงนะครับ หรือว่างงสับสนหรือเฮ้ยทำไปแล้วตรงติดขัดตรงไหนนะฮะ สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับ หรือว่าจะ inbox มาผมก็ได้นะครับผม โอเค ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะฮะ อยากจะให้ช่วยกันแชร์จริงๆนะจ๊ะ เพราะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้น ลองไปเปลี่ยน วิธีการเดิมๆ เป็นวิธีนี้ดูนะครับ แล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามนะจ๊ะ สวัสดีครับ